สวัสดีครับ ผมอินทราเทพคำพูนอก วันนี้จะมาร้องเพลงขวัญใจคนจน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ร้องให้พี่น้องเราฟังเลยนะครับผม ถ้าใครฟังเพลงนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจกันนะครับ ร้องเองแต่งเองนะครับผมเชิญชมได้รับฟังได้เลยครับ ด้วยความจริงใจพี่มีให้แต่เธอเท่านั้น หญิงอื่นไม่เคยยุ่งเกี่ยวรักเดียวใจเดียวพี่มีให้คุณ ถึงอยู่ห่างไกลแต่ว่าใจผมอยู่ไกลคุณ ได้โปรดเถิดนะนะมนโปรดการุณอย่าลืมสัญญา ถึงแม้พี่จน หน้ามนพี่ก็รักจริง หวังคู่พี่หวังแอบอิงพี่นารักจริงแต่เธอคนเดียว พี่อยู่ห่างไกลรักษาหัวใจอย่าให้รดเลี้ยวรักที่พี่มีรักเดียวขอมอบให้เธอเท่านั้น รักษาหัวใจ เอาไว้รอคอยพี่ ไม่นานหรอกนะคนดี พี่นี้จะขึ้นกลับไป แต่งงานกับเธอใจระเมอพี่นั้นฝันใฝ่รักเธอพี่รักหมดใจแม่น้องซ้ำไว้ขวัญใจคนจน รักษาหัวใจ เอาไว้รอคอยพี่ไม่นานหรอกนะคนดี พี่นี้จะขึ้นกลับไป แต่งงานกับเธอใจระเมอพี่นั้นฝันใฝ่รักเธอพี่รักหมดใจแม่น้องซ้ำไว้ขวัญใจคนจนรักเธอพี่รักหมดใจแม่น้องซ้ำไว้ ขวัญใจคนจนครับ ผมอินทราเทพคำโพนอกนะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับที่รับชมวิดีโอนี้ ไม่ได้โชว์เสียงนะครับ โชว์การแต่งเพลง ไว้เจอกันโอกาสหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดี มีชัยโยโหหิ้ว มีความสุขทุกคนทุกหน้า ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดแก่พี่น้องทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหนนะครับผม มีความสุขทุกถ้วนหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ